สวัสดีนะครับ แวะเข้ามาใน PALADINS กันบ้างนะครับ อ่ะ อ่า Paladins นี้ผมเล่นไว้ตั้งตั้งนานละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีล่าสุดผมดูคลิปวิดีโออื่นๆก็จะมีการเซตไว้อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าที่เคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้ คือเอาอะไรนะครับ แต่ว่ามีการเล่นกับคนไว้ครับ ซึ่งถ้าเมื่อใดก็ตามที่เล่นกับคนแล้วชนะขึ้นมา ผมก็จะเซฟคลิปไว้เหมือนตอนที่เล่นใน Overwatch นั่นแหละครับ เหมือนกันครับ คือถ้าแพ้ก็ไม่ได้เซฟครับ <laughs> ทีนี้มันก็มีเก็บเอาไว้นะครับ ผมก็ตอนแรกก็เล่นไว้แค่แบบมีชนะแค่เกมเดียวอะ่ะ แล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับ แต่พอมีการรวบรวมไว้สักสามเกมขึ้นมาก็โอเค เอามาอัพลงดีกว่า มันก็เหมือนกันนะความรู้สึกในการตอนที่เล่น Paladins นะครับ มันจะคล้ายๆกับ Overwatch นั่นแหละ แต่ว่าเอ่อ Paladins มันจะเป็นเกมฟรีนะครับ ซึ่งโอกาสที่เราจะที่เราจะเจอพวกเด็กใหม่โง่ๆหรือว่าเล่นไม่เป็นซื้อไอเทมไม่เป็น แล้วก็ดูเข้ามาแล้วง้องแง้งอ่ะ มันมีเยอะกว่าครับ มีเยอะมาก มันทำให้เกมมันน่าเบื่อครับ เวลาเราเล่นไปฝั่งตรงข้ามแม่ง มีประสบการณ์แล้วทั้งนั้น อย่างผมเล่นเป็นแล้วเนี่ย ผมอยู่ในดงคนพวกเนี้ย โอ้โหทำไมพวกมึงอ่อนจังวะ โง่ชิบหายเลยไม่เป็น คือมือใหม่หมดเลยอ่ะ เหมือนเล่นวันแรกทุกทุกคนเลย แล้วฝั่งตรงข้ามมาแม่งฉมังทุกคนอย่างนี้ก็เล่นยากครับ อะไรแบบนี้ความรู้สึกเราจะเหมือนกับเวลาเล่นแล้วแม่งทำไมมึงมึงเล่นไม่เป็นกันวะไอ้เหี้ยเอ้ย
Cassie.
แม่งน่าเบื่อชิบหายครับเป็นความรู้สึกแบบเวลาเล่นกับคนแล้วเล่นไม่เป็น
Cassie.
มึงมันจะต้องมาเรียนรู้เหี้ยอะไรนักหนาวะแม่งเอ้ย อ่ะนะครับแล้วคือเมื่อก่อนมันเคยสนุกกว่านี้เพราะว่าเวลาผมแมท
Yeah, you're gonna look stupid no matter what.
มันจะ เจอน้อย ครับเจอผู้เล่นใหม่น้อยอยู่ คือทุกคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นแล้วทั้งนั้นเนี่ยแต่พักหลังๆคือเกมมันเก่าแล้วอย่างว่าคนที่เขาเบื่อเขาก็ทยอยเลิกกันไปครับพอเลิกเขาก็แยกย้ายไปเล่นเกมอื่นกัน ส่วนคนที่ยังชอบอยู่เขาก็จะวนกลับมาเล่นเกมเดิมๆหรือว่าอยู่ในเกมนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใน Quick Play นะครับเขาจะไปอยู่ใน
I am but a humble servant of the gods.
rank กันซะมากกว่าครับคนที่เล่นเป็นนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบเล่น rank เท่านั้นเองครับ คือไม่อยากยึดติดอะไรแบบที่ต้องไต่ระดับต้องอะไร ผมก็คิดจะขี้เกียจอะขี้เกียจเล่น rank ครับ rank มันต้องเล่นประจำแต่ว่าจริงๆ ถ้าคนที่ชอบเล่นประจำควรจะเล่น rank มากกว่าเข้าใจครับคือเพราะว่าไอคนส่วนใหญ่ที่ลง rank อ่ะมันมักจะเป็นกันนะครับ คือเป็นกันแล้วแหละ แต่ถึงแม้จะเล่นแล้วแพ้ก็เถอะนะ แต่เขาก็เล่นเป็นกันแล้วแต่มันตึงมันเครียดมากกว่าอะไรเงี้ย ก็จะมีความรู้สึก ที่ ต่างๆนานาครับ มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไป เนี่ยอย่าง Ash Level ศูนย์อย่างเงี้ย คือไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับ ตัวละครนี้ไม่เคยแตะมาก่อนอย่างเงี้ยยิงเงี้ย เลเวล ถ้าตัวละครแบบเออเล่นสักสิบเล่นสักอะไรมันก็เออคือเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะ ได้อยู่
This war is but a prelude
ส่วนใหญ่ผมก็จะเจอพวกเนี้ยไอ้
for greater things.
ที่ตัวละครผมเลเวลหกสิบ อืม เพราะว่าผมปั๊มเอาครับ ปั๊มเอา แต่ประสบการณ์การเล่นกับคนก็ยังน้อยอยู่ดี ไปปั๊มกับบอท
Little by little, it all comes together.
แต่ว่ากู ก็เล่นเป็นนะ <laughs> คือก็ช่ำชองพอสมควรแล้วครับ ใช้ระยะเวลามานานแล้วครับในการเล่น
Blood everywhere! The battle is about to begin!
เนี่ยผมก็เล่นเป็นของผม <laughs> ก็ดูงองแงงก็ก็ปล่อยไปตามยถากรรมครับ คือไอ้พวกนั้นจะเล่นยังไงก็ต้องปล่อยให้เขาเล่นไปครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ตามสไตล์ครับ เมื่อก่อนไอ้พวกคนที่เล่นเป็นที่ทำไมผมรู้ว่าเขาเลิกไป เพราะว่าใน list friend อ่ะผมก็เคย add พวกคนที่เลเวลสูงๆเอาไว้ครับ คือ send friend request ไป แบบเห็นคนนั้นเก่งคนนี้เก่งก็จะ add friend ไว้ขอเพื่อนๆไว้แล้วเขาก็ตอบรับ ทีนี้ผมก็จะเห็นว่า
I still have a part to play.
เขาเลเวล เท่าไหร่เขาจะอะไรยังไงรายชื่อเขาจะ on วันไหน ตอนนี้เขาไม่ on กันหมดแล้วครับ พวกนั้นอ่ะคือคนยุคเก่าครับ คนที่เคยเล่นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ไม่ on กันแล้วครับ
Humble yourself.
ก็เขาก็คงหายไปแล้วอ่ะ ผมยังจำได้อยู่เลยก่อนหน้านี้มีคนที่เล่นเทอร์ไมนัสเก่งมากๆคนหนึ่ง เขาก็ไม่ on อีกแล้วครับ คือเขาเลิกเล่นไปแล้ว อะไรแบบเนี้ย ก็เกมมันยังอยู่ได้เพราะมีผู้เล่นใหม่คอยหล่อเลี้ยงนั่นแหละครับ คือคนหน้าใหม่เข้ามาเติมเรื่อยๆ คนหน้าเก่าก็จะหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
Into the
<laughs> คนที่ยังยังอยู่ยงคงกระพันก็จะเป็นประเภทแบบเล่น rank นั่นแหละครับ มันก็ยังมีคนชอบเล่นอยู่นะ อย่างผมก็ยังเลิกไม่ได้เพราะว่าผมซื้อ Battle Pass ครับ ผมชอบเติมเอ่อ Battle Pass ต่อไปซีซั่นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เติมเข้าไปแล้วนะเงินน่ะ ผมเติมครั้งเดียวนะครับ วันแรกสุดเลย แล้วก็ไอ้คริสตัลน่ะมันมันมีมาเรื่อยๆไง พอทำ Battle Pass ซีซั่นหนึ่งมันก็ต่อยอดไปซีซั่นต่อไปเรื่อยๆ เหมือนตอนที่เล่น Fortnite นั่นแหละครับ ผมก็พอมีคริสตัลเหลือ ถ้าเกิดซีซั่นมันเริ่มต้นจากซีซั่นที่เป็นเซเลอร์มูนนั่นแหละครับ แล้วผมก็ต่อเนื่องมาแล้วยังไม่ได้หยุดเลยนะ
Your duty continues.
ตั้งแต่ซีซั่นเซเลอร์มูนเนี่ย ผมเล่น Battle Pass ต่อมาเรื่อยๆ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นกับคนนะ เล่นกับคนน้อยมากนะครับ จะมีบ้าง
Enemy killing spree.
แบบแบบน้อยแบบบังคับ บาง quest ที่แบบว่าต้องเล่น rank แล้วให้ชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทำนะครับ Win หนึ่งแมตช์ใน rank อย่างเงี้ยมันถ้าเกิดอันนั้นเนี่ย quest นั้นมันเป็นของคริสตัลอย่างเงี้ยผมก็ต้องทำเพราะว่าผมจะเอาคริสตัลกลับมา แต่ ว่าพักหลังๆมันไม่ใช่ครับไอ้ win rank เนี่ยมันมันเป็นรางวัลอื่นผมก็ทิ้งไปครับไม่เอา รางวัลนั้นผมก็ไม่เอาเลยครับ ขี้เกียจเล่น rank อ่ะ rank แม่งรอนานมาก ระบบเอเชียก็ไม่ค่อย support เท่าไหร่
My faith is rewarded.
คือในโซนเอเชียคนมันเล่น rank น้อยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เล่น Paladins ในโซนเอเชียเขาเล่น rank ในเซิร์ฟเวอร์ไหนกันแต่ว่าผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ยุโรปข้ามไปยุโรปแต่ว่ามัน lag ครับ ping มันเยอะ ping มันสูง มันก็จะมีการ delay ระหว่างเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่น่าหงุดหงิดนะแต่มันก็เจอห้องอ่ะ ก็ยังเจอห้องเร็วอ่ะ เพราะคนยุโรปเขาเล่นกัน มันมันแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้ากูต้องมานั่งเล่นแบบเนี้ยมันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ คือ แทนที่เราจะเล่นบนเซิร์ฟเวอร์เอเชีย ได้แบบ ping น้อยๆได้ไม่ lag อย่างเงี้ยแต่ดันไม่มีคนเล่นอย่างเงี้ยเกมมันก็ไม่รองรับอะครับเกมมันไม่ support กับภูมิภาค กูชอบเล่นแต่ยังเหมือนกับอยู่ใน ผิดประเทศไปหน่อย
Blessing.
<laughs> แต่ก็อยากเล่นนะ ก็เลยเหมือนกับอ้าไม่สนใจละบางอย่างบางรางวัลก็อาจจะทิ้งทิ้งมันไปครับหรือ ผมก็มอง ดูแนวโน้มว่าถ้าเกิดว่า ไม่สามารถเอาคริสตัลกลับมาได้หมดก็จะไม่เล่นเลยครับก็จะแบบทิ้ง
I still have a part to play.
Battle Pass ละ จะไม่เติมละอะไรเงี้ยแต่ว่าดูแนวโน้มลักษณะนั้นยังไม่เกิดขึ้นครับ ผมจะรอดูว่า ผมจะรอซื้อ Battle Pass ตอนท้ายซีซั่นน่ะตอน ตอนสิ้นสุดตอนเกือบหมดอยู่แล้วอะ เพราะว่าอยากจะรอดูก่อนว่าจะเก็บคริสตัลได้ทั้งหมดครบหรือเปล่ามันจะคุ้มกันหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย ถ้ามันตกหล่นไปอันนึงไม่สามารถเก็บได้ผมก็จะ ผมก็จะไม่ไม่ซื้อ Battle Pass ซีซั่นนั้นครับหรือว่าไม่เล่นแล้วอะไรเงี้ยว่าจะเลิกแล้ว คือถ้าเล่นก็ไม่จำเป็นจะต้องมีสกง skin ที่อะไรทั้งนั้นนะผมว่านะเล่นก็เข้ามาเล่นปกติก็ได้ครับเนี่ย
Actually won! Wow!
คือมัน ก็มีพวกหน้าใหม่ skin default skin classic เยอะแยะไปหมดครับ ถึงแม้พวกนี้เขาจะอยากได้ skin อ่ะผมรู้อ่ะแม่งไม่มีใครเล่นแล้วแบบไม่อยากได้ skin อ่ะมันต้องอยากได้กันทั้งนั้นอ่ะ ใช่ป่ะเนี่ยอันเนี้ย quest พวกเนี้ยเห็นไหม แต่อันนี้คือผมไม่ได้มาโฟกัส quest นะครับผมมาโฟกัสเล่นสองเกมครับเพื่อเอาอวตารอะไรสักอย่าง ที่เขาจะมีค่อยๆแจกอวตารอันนั้นก็เป็น หนึ่งครั้งในอวตารในใน วันประมาณเดือนมีนาคมครับเป็นอวตารเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรใบโครเวอร์อะแต่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะคือผมเล่นเกมนั้นจบแล้วผมก็คิดว่ามันก็คงไม่จำเป็นจะต้องดูอะไรมั้ง คือไม่คิดว่าจะเอามาอัพอะครับคือก็เก็บเก็บสะสมเอาไว้ แล้วนี่ก็มาเล่นอีกทีก็คือเดือนเมษายนแล้วครับ
Champion, quickly!
ทีม deathmatch สองเกม แต่ว่ามันไม่ได้ชนะทั้งสองเกมนะมันมีเกมแรกชนะเกมที่สองแพ้แล้วก็พอแพ้เนี่ยผมรู้สึกหงุดหงิดผมก็เลยจะลองเล่นต่อไปอีกครับ เอาให้ชนะได้ทั้งสองเกมอะไรเงี้ย
Tyra.
นี่ผมเลือกไทล่าแต่เดี๋ยวดูเกมนี้นะครับ ดูเกมนี้ว่า คือผมเนี่ยมันยากครับมันยาก ผมรู้สึกว่าผมตายเยอะมากแล้วโดนเพ่งเล็งตลอดเวลาเลย มันเล่นเล่นไม่ค่อยออกอะครับพอเล่นไทล่า เดี๋ยวดูแล้วกันฮะ
Five,
ผมรู้สึกว่าขยับตัวปุ๊บกูโดนยิงขยับตัวปุ๊บกูโดนยิงเหมือนโดนเพ่งเล็งโดนลุมโดนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
four, three, two, one!
เพื่อนก็ไม่ค่อยอยู่กระจุกกันครับ
I've been waiting for so long!
มันยากมากเลยเล่นแบบ เพื่อนไม่ค่อยสามัคคี รีเสียงนิด นึง
Prepare for battle!
เดี๋ยวไมค์ไม่เข้า
Blood everywhere!
เออ ก็คือโดนไอ
I will have my vengeance.
ไอตัวมังกรนะยิง rocket จากข้างบนครับ แล้วก็มันแรงอะนะผมโดนแป๊บเดียวก็จะตายครับ มันอยู่ในตำแหน่งแล้วก็เซลิสก็มาดูเหมือนตาม heal แต่แทงครับไม่ได้ heal คนอื่น มันก็เลยเล่นยากครับเห็นปะ
Double!
ก็โดนไอ้ shotgun นี่มายิงใส่ ผมขอเรียกง่ายๆแบบนี้กันเพราะว่าบางทีผมให้นึกชื่อผมนึกไม่ออกครับ มันจำชื่อได้ไม่หมดแล้วครับ ตอนตอนที่เล่น Paladins เป็นประจำก็จะจำได้ อยู่แต่ตอนเนี้ย
Enemy killing spree.
เล่น Overwatch เป็นหลักมันก็จะจำชื่อฝั่ง Overwatch เยอะ ไอตัว shotgun อะชื่อบัคอ่ะต้องนั่งนึกนิดนึงตัวนี้ชื่อมังกรชื่ออะไรนะ นึกไม่ออกเลยช่างมันช่างมัน ไทบิเลียสไอ้นี่ไอเสือไทบิเลียสครับ คอวัส ไอคอวัสนี่ก็เล่นเก่งครับเนี่ยเห็นป่ะมีแต่คนเล่นเป็นทั้งนั้นเนี่ยอ๋อไม่ใช่คอวัสไอ้นั่นมันแอนด็อกซัสละ มองไกลๆเหมือนคอวัสครับ แอนด็อกซัสมันจะสไลด์ขึ้น แอนด็อกซัสนี่เป็นตัวยอดนิยมครับ ตัวที่แบบคนนิยมมากที่สุดถ้าคนเล่นเป็นๆเล่นเก่งๆนี่คือโกงมากๆเลยครับ โกงจนเขาต้อง nerf แล้ว nerf อีก nerf แบบลักษณะการยิงไกลให้มันเบาลงครับมันจะมีค่าลดหลั่นตามระยะใช่ไหม นี่อันนี้ผมได้ฮิลอยู่ แอนด็อกซัสก็คือเวลายิงไกลๆก็จะเบาลงไปเรื่อยๆครับ ยิงไกลบางทีแรงแค่สองร้อยเองแต่ยังไงมันก็ยิงได้ต่อเนื่องอยู่ดีครับเนี่ยความได้เปรียบของมันก็ยังมีอยู่ เมื่อก่อนนี้ยิงไกลยังไงก็ประมาณห้าร้อยยี่ใช่ป่ะ ถ้าไม่ใช่ใช้ talent หกร้อยนะมันจะมี talent หนึ่งที่ ทำให้ยิงแรงทุก ทุกนัดเป็นหกร้อยอย่างเงี้ยนะจากห้าร้อยยี่สิบเป็นหกร้อย ก็จะแรงมากครับ แล้วยิงต่อเนื่องผมก็ลองเล่นดูแล้วนะแอนด็อกซัสเพิ่งเล่นเมื่อวานเนี้ยเล่นต่อเนื่องดูหลายๆเกมแต่เพราะผมลอยไม่เป็นนะครับคือไม่ค่อยได้ลอยเท่าไหร่ยืนยิงพื้นบนพื้นนี่แหละแม่งค่าโคตร โคตรดีอ่ะคือมันใช้โคตรดีครับค่าได้เยอะมากมันยิงรัวยิงเร็ว มันก็เลยได้เปรียบนะครับ แอนด็อกซัสพวกสาย พี ซี จะบินยิงครับแล้วมันจะหันง่ายไงแต่ใช้จอย controller มันจะเล่นยาก ลักษณะแบบต้องบินแล้วยิง ลอยกลางอากาศแล้วยิงเนี่ยผมจะโดน bug เล่นตลอด
Once more into the fray.
ตัว shotgun นะ
Cannot hide.
ตัว shotgun ก็ดีครับผมก็ชอบเล่น damage แรงเจ็ดร้อย ผมยิงจ่อๆมันฆ่าได้ง่ายมากเนี่ย อันนี้เขาใช้ talent แบบกระโดดแล้วผม damage หกร้อยครับ เนี่ยดูดูดิทุกคนมันลุม ไทล่าผมก็เล่นยากมากแล้วดูเพื่อนเล่นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้ครับ มีกูฆ่าได้อยู่คนเดียวหรือไงแต่จริงๆผมก็ฆ่าน้อยมากนะเพียงแต่ damage เขาได้แล้วเขาไม่ตายนะครับเขา low แล้วเขาก็ไม่ตายไอคนที่ฆ่าเยอะเนี่ยคือไอตัวนี้แหละ ตัว วิลโลครับ เนี่ยมาอีกแล้วครับ ผมกำลังจะหนีแม่งโดนต่อย
Vengeance.
อะไรวะ เพื่อนไล่มาแล้วก็มาจนมุมตรงนี้ครับแล้วก็มาโดน คือต้องยอมรับว่าเกมนี้ผมเล่นแย่จริงๆครับมันไปไม่เป็นครับ คือทุกคนดูดิ เนี่ยเดหันมาก็เจอสองคนนี้อีกโอ้โห แค่ shotgun กูก็ไม่รอดแล้วหันไปดูเพื่อนครับมันอยู่ไหนกันวะ คือความสามัคคีไม่มีอ่ะทีม deathmatch นะครับ ประมาณว่าเล่นใครเล่นมันแยกย้ายกันมั่วซั่วไปหมด แล้วดูดิผมก็โดนไอ้ shotgun ไล่อีกอะ พยายามจะยิงมันยากมากนะครับใช้อนาล็อก ก็คือเล่นแย่สุดๆไปเลยครับเกมนี้ แต่ก็มันชนะครับผมก็ save มา มันก็ต้องอาศัยคนอื่นนะครับจริงๆมันต้องอาศัยทีมสามัคคีครับ แต่ฝั่งโน้นอ่ะบางทีเขามาเดี่ยวเขาชนะไงเขาเก่งนะ เพื่อนเราแม่งกาก <laughs> มีวิลโลเล่นดี เซริสไล่ฮิวแต่แทงครับ
Nice shot. My
มาไง shotgun นะ
Not yet.
เนี่ยผมก็ยิงได้เขาจน low แล้วอ่ะก็ยังโดนอยู่ดีครับแล้วก็โดนทั้ง ultimate แล้วก็โดนในกำแพง ขังเนี่ยแล้วไอ้กำแพงก็เป็นของแทงฝั่งเราครับแม่งเปิดขึ้นมาขังกูซะงั้นครับชิบหาย ตายหาแล้วโดนเพื่อนฆ่าครับโดนไทเบเลสผมยังแพ้เลยครับตัวเสือ เนี่ยทุกคนแม่งมาแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหลบไปทางไหนดีเนี่ย คือส่วนใหญ่บรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ Paladins ไม่มีความสามัคคีเหี้ยอะไรทั้งนั้นครับทีมเวิร์กไม่มีส้นตีนอะไรทั้งนั้นครับ ตัวใครตัวมันมึงต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองครับ ถ้าหนึ่งหนึ่งไม่ชนะก็คือซวยจริงๆครับแย่
Cannot hide. Ready or not, here I come.
เนี่ย ต้องมาช่วยแท้งหน่อย ความเป็น hitscan ของไทล่าไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรทั้งนั้น
Give them hell!
เนี่ย โอ้โห
Double!
คือตัวไอ้บัคเนี่ยตัวเนี้ย shotgun นะครับมันจะได้เปรียบต่อเมื่อระยะประชิดแต่ไทล่าจะเสียเปรียบมากตอนระยะประชิดครับ
I have you now.
เอาไว้ยิงระยะ medium range กลางๆถึงไกลเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ก็ยิงกลางๆแหละเพราะยิงไกลมันก็ damage เบามากเห็นป่ะ เขาจะชนะอยู่แล้วนะเขาสามห้าสามหกขึ้นไปแล้วเนี่ย เพื่อนเราแม่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับฮิวก็ไม่ฮิวไอเซริสเล่นส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ฮิวใครก็ไม่รู้เลย คนที่ low ก็ไม่ฮิวครับ กดฮิวคนที่เลือดเต็มตลอดเลยเห็นไหม ดังนั้นเลือดเต็มแล้วเต็มอีกมันก็ฮิวอยู่งั้นฮิวซ้ำๆไปกดมั่ว ไม่ได้ดูเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยยิงแล้วเขาก็บินไปแต่เพื่อนก็ไม่ได้ช่วยยิงครับไม่รู้วิลโลไล่หรือเปล่าอ่ะไล่ครับวิลโลเก่งอยู่นะคนที่เล่นวิลโลเนี่ย เนี่ยสามสิบเก้าเท่าครับ แล้วชนะเฉยเลย จริงๆฝั่งเขาอ่ะเล่นดีมากนะครับแต่ละคนคือฝีมือทั้งนั้นเลย บัคนี่ก็เล่นโคตรเก่งครับ นี่คือประสบการณ์แล้วดูดิ โอ้โหอีเซริสมันไม่ damage มัน heal อย่างเดียวแต่ไม่รู้แม่ง heal ส้นตีน heal ใครไม่รู้ตามไล่ heal แทงมั้ง kill เยอะสุดคือวิลโลครับสิบเจ็ดแต่ก็ตายสิบเหมือนกันนะของผมตายสิบสี่อ่ะ นะแต่มัน คือมันทำอะไรไม่ได้ครับมันก็โดนเพ่งเล็งไอ้เชี่ยนี่ไม่รู้ทำเชี่ยอะไรหรือเปล่า damage ไป สองหมื่นแปดพัน น้อยมากนะครับแต่มันก็ฆ่าเหมือนจบ ตอนสุดท้ายได้คนอื่นเขายิงจน low มันคงจบช่วยเขาจบ เนี่ยบัคแม่ง kill เยอะมีหน้าอีห่ามันก็ตัวโกงแหละตัวโกงตัวหนึ่งเหมือนกันครับเล่น คือมัน มันเข้าระยะประชิดปุ๊บมันออกได้เลยมันยิงเขาแป๊บเดียวตายครับผมเจอบัคที่เป็น bot ผมก็ยังแพ้ คือแม่งยิงแม่นมากแล้วมันแรงครับมันแรงนัดละเจ็ดร้อยครับมันเอาไว้อัดจ่อๆ ผมเคยผมก็เล่นเยอะอยู่นะบัคอะเวลาเล่นใน เล่นกับ bot เก็บเลเวลหรือเก็บอะไรอะเก็บ quest เก็บอะไรอย่างเงี้ยผมชอบใช้บัคครับบางทีที่มันไม่ไม่โดนบังคับเล่นตัวนั้นตัวนี้นะ ผมใช้บัคสนุกดีครับตัวบัคก็สนุกดี เล่นง่ายด้วยครับ เนี่ยฟิลเลียผม เลเวลหกสิบแปดแล้วล่าสุดหกสิบเก้าแล้วจริงๆผมไม่ได้สะสมเลเวลนะ พอผมได้ห้าสิบผมได้ skin ทองผมก็พอครับ แล้วหลังจากเกมไทล่าเมื่อกี้ผมแพ้นะแล้วเกมต่อมาที่ผมเล่นอ่ะ อ่าหลังจากไทล่าผมแพ้ใช่ป่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันได้มันได้อวตารแล้วนะแต่ผมรู้สึก แม่งหงุดหงิดอ่ะคือกูเล่น damage แล้ว มันไม่มีคนฮิวให้ครับ กากมากเลยไอ้คนฮิวอีกคนนึงกากก็ก็ดูผู้เล่นดิเลเวลดูดิ มันมันแบบเออ คือคือไอเกมที่ผมแพ้มันเลเวลสูงกว่านี้แหละแต่ว่า support ฝั่งเรามันกากครับเกมนี้ผมเลยเล่น support เราเหมือนแบบเอาลองดูดิกูลองเล่นฟิลเลียตัวตัวที่ผมแบบเล่นใช้เยอะที่สุดในตอนที่เก็บเลเวลนะครับเก็บ bot เก็บ quest ที่เล่นกับ bot ประจำอ่ะผมจะเล่นฟิลเลียมากสุดอ่ะก็เลเวลมันสูงสุดนะครับ
Three,
อ่าเดี๋ยวดูนะ
two, one!
กลายเป็นแบบเล่นง่ายครับ
I've been waiting for so long!
แต่เขาก็คงมองว่าก็โอ้โหก็มึงก็เลเวลหกสิบแปดก็เลเวลมันเยอะมันเพราะว่าปั๊มมาอีห่า
Prepare for battle!
<laughs> ปั๊มกับ bot มาครับไม่ได้เล่นกับคนเท่าไหร่ครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้สะสมเลเวลอะไรเพิ่มแล้วหลังจากได้ห้าสิบจริงๆผมก็ ไม่ได้ก็ก็เล่นเอา Battle Pass อะเอาเอาแค่เลเวล Battle Pass อะครับแต่เพียงแต่มันก็ต้องเล่นซ้ำๆไปใช่ป่ะไอตัวละครที่ผมหยิบก็จะเป็น
Got one of you!
ฟิลเลียอย่างเงี้ย มันก็ได้เลเวลพลอยเป็นผลพลอยได้ไปด้วยไปไปมาๆแม่งเลเวลหกสิบแปดแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมามาไกลขนาดนี้ ไม่ได้ดูเลยผมไม่ได้สนใจเลเวลแล้วไง เพียงแต่ชอบเล่นก็เล่นไปเรื่อยๆครับซ้ำๆ บางคนเลเวลสองร้อย สามร้อย ก็อันนั้นอาจจะเหมือนตั้งใจสะสมไปครับแต่ผมไม่ได้สะสมแล้วนะ คือตัวละครเลเวลผมไม่ ไม่ได้แคร์แล้ว skin ทองบางตัวผมก็ไม่เอาแล้วตัวสุดท้ายที่ผมเอาล่าสุดนะ skin ทองเลเวลห้าสิบคือปี๊บครับ เก็บปี๊บเป็นตัวสุดท้ายแล้วผมก็ไม่สนใจแล้วไม่เอาอะไรแล้วครับ คือ skin ทองมาก็เท่านั้นอ่ะพอมันมี skin อื่นผมก็ใส่ skin อื่นมากกว่าอย่างสกายอย่างเงี้ยผมไม่เคยใส่ skin ทองเลย เพราะว่ามันมี skin ที่มันเหมือนกับ อันอื่นอ่ะมันเป็น skin แฟนซีสวยกว่าดีอาร์อย่างเงี้ยตัวเหรียญน่ะ ก็ใส่ skin คริสต์มาสอย่างเดียวไม่ได้ใส่ skin ทองเลยมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจริงๆว่ะ skin ทองอ่ะ Golden Skin ครับ มันหรูอ่ะ <laughs> แต่ว่าความรู้สึกคือแบบไม่จำเป็นครับ เนี่ยไอเชี่ยนี่ก็หยุดเล่นครับ ดูเด
Enemy killing spree.
มันจะเจอสภาพเนี้ยเนี่ยแอชหยุดเล่นครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหไอเชี่ยเกมนี้ก็แพ้อีกแล้วเด แม่ง ทำไมมันต้องเจอแบบนี้เรื่อยๆเลยวะ เกมที่เราตั้งใจจะเล่นให้ชนะนะแม่งก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย ต้องเจอผู้เล่นที่เหี้ยส้นตีนอะไรก็ไม่รู้หยุดเล่น นะแต่มันก็กลับมาเล่นแล้วนะมันก็ยังดีครับ เนี่ยบัคเข้ามาแต่บัคคนนี้อาจจะไม่เก่งเท่าคนนั้นครับดูดิ แต่เขาก็รู้วิธีการเข้าการออกอยู่แต่มันเจอฟิลเลียเข้าไปมันชะงักตลอดครับเห็นไหม ผมปล่อยปล่อย Exterminate ใช้ Talent Exterminate คือจะฮิวน้อยหน่อยนะเล่นเหมือนเซนยัตต้าครับ ใน Overwatch ก็คือฮิวน้อยแต่ว่าต่อยหนัก ฮิวน้อยต่อยหนักคือเน้นโจมตีมากกว่าฮิวครับ ผมจะฮิวได้ช้ามากเพราะว่าผมเห็นว่ามันมี support อีกคนนึงอยู่แล้วอะ ถ้าผมเล่น talent ถ้าเน้นฮิวนะผมจะเล่นอีก talent หนึ่ง ที่ ที่เป็นความสามารถที่แบบฮิวไกลสามร้อยเมตรไอ้สามร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ไอ้สามร้อยเมตรป่ะ <laughs> จำ เมตรหรือเปอร์เซ็นต์วะ ที่มันฮิวไกลขึ้นมากเป็นสองเท่าครับระยะไกลมากมันจะฮิวได้ถี่มาก กด แอล สอง ได้รัวแต่ผมมองว่าตัวฟิลเลียแม่งก็ไม่ใช่ตัวที่มัน spam heal ได้รัวๆอยู่แล้ว คือมันเป็นมันเป็นสาย support คล้ายๆแบบเซนยาต้าที่มันฮิวได้ช้าแต่เน้นโจมตีมากกว่า เพราะว่าถ้าจะเล่น spam heal จริงๆไปเล่นตัวอื่นดีกว่าครับฮิวหนักๆฟิลเลียไม่ได้เน้นฮิวหนัก เน้นโจมตี เพราะว่า skill หลาย ๆ อย่างเขามา support ทางทางแบบ เป็นตัว support ก็จริงแต่ว่ามาทางโจมตีซะมากครับ คือตอนนี้ผมเล่น heal มีแต่ปุ่มปุ่ม แอล สอง ปุ่มเดียวอะที่ heal ได้ใช่ปะถ้าเกิดไอ้ talent อันนึงที่ปล่อยไอ้ไอ้แท่งสูงๆเนี่ยไอ้แท่งยาวๆเนี่ยแล้วเป็น heal อันนั้นนะครับเน้นเน้น heal จริงๆเอาไว้เล่น เล่น Siege เล่นดัน payload เก็บ point ไอ้เก็บโซนอะไรเงี้ย cap zone ต้องใช้ครับ แต่ว่าพอผมใช้แล้วเพื่อนไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพื่อนไม่รู้ว่าไอ้แท่งนี้มัน heal มันก็ไม่เดินเข้าไปครับ แม่งก็หลบหลบเหมือนแบบว่ามันบังสายตามันก็วิ่งหลบวิ่งอ้อมไอ้เหี้ยกู กูจะฮิวให้มึงมึงก็หลบโอ้โห ปล่อยแท่งไว้แล้วนะ มึงก็ไม่เข้าไปอาบอาบแสงครับมันต้องอาบแสงถึงจะได้เลือดมึงก็หลบแล้วก็ตายครับโอ้โหเหี้ยไม่รู้ส้นตีนอะไรเลยครับ ปล่อยแท่งเพื่อให้มึงฮิวเหมือนเป็นเป็นเสาฮิวอ่ะ เสือกวิ่งหลบโอ้โห โง่ชิบหาย <laughs> อันนี้ผมใช้ Exterminate ก็คือไอเสานี้จะไว้โจมตีครับมันจะหยุดต่อเมื่อโดนศัตรู แล้วศัตรูที่โดนอยู่ในนั้นน่ะจะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อก่อนมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันโดนโดน nerf ไปอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะโกงเกินไปมั้งแต่ยิ่งยังไงก็โกงอยู่ดีครับเพราะว่าใครที่ติดแท่งเสาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดนะมันมีโอกาสตายสูงอยู่แล้ว ยิงซ้ำอีกไม่กี่ทีก็ตายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเน้นเป็นสายโจมตีซะมากกว่า ผมว่าไอ้บั๊กมันอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมผมโดนบั๊กยิงจากข้างหลัง ปล่อยเสาไปพลาดก็คือโอกาสเราก็จะแพ้ครับ ต้องแม่นนิดนึง คือผมเล่นฟิวเดียอ๋อมันมีสาม support ไอ้เชี่ยมันมีเซริสกับเออตอนที่เข้าเกมมาตอนแรกผมก็เซ็งมึงจะเลือก support สามตัวหาพ่อมึงเหรอ ตอนแรกผมเลือกฟิวเรียก่อนแล้วไอ้เซริสมันก็เลือก ตัวนี้แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นอีก ไอ้ตัวนั่นน่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว ตัวคนป่า ตัวออกกรอกกรอกชื่อกรอก ชื่อตัวกรอกก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นเหมือนกันนะ มันฮิวง่ายดีมันวางไอ้เขาเรียกอะไรโทเทมอะ วางโทเทมก็ฮิวแล้ว ฮิวเป็นวงนะ เนี่ยเห็นป่ะพอผมเล่นฟิวเลียจะชนะเลยเห็นป่ะ คือมันต้องมีคนมีประสบการณ์แล้วเล่นดีๆครับ คนอื่นแม่งเล่น support แม่ง คือจะหา support ดีๆมันน้อยครับ อย่างผมว่าไอเซริสนี่ support ดีแต่เป็น support ที่อาจจะไม่ค่อยโจมตีเนี่ยแลก แลกมากับเหมือนเขา heal หนักไง เน้น heal อย่างเดียวเซริสผมเห็นมีเซริสบางคนเขาก็เล่นสายลุยก็มีครับเซริสที่มัน damage หนักๆและ heal น้อย เนี่ยแต่นี่เขา heal เน้น heal เป็นหลักครับเซเลส แต่มันมี support ถึงสามตัวแล้วว่ะผมก็เลยใช้บทบาทตัวฟิลเลียเนี่ยไปทางโจมตีมากกว่า heal ครับ คือแถมแค่มี heal ประกอบใช้ได้เท่านั้นเอง แต่ไม่ได้เน้น heal เป็นหลัก
Enemy killing spree.
นะผมให้คนอื่นเขาเป็นสาย support บางทีเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยฟิลเลียมันก็เป็น support แต่แม่งประมาทไปแล้วครับฟิลเลียนี่แม่งโคตร
I needed that.
damage <laughs> ถึง damage จะช้าหน่อยแต่มันโหดปะ ล่ะ
You actually won!
นะ
Wow!
โอ้โห ฟิลเลียโคตร damage นะครับ เขาจะมองว่าสาม support ไม่ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งมันกึ่ง support ครับ ดูดิ ดูผม kill ดิ นี่ตัว support นะ เจ็ดหมื่นสี่ อ่ะ damage สูงที่สุดในบรรดาห้าคนครับ แล้ว heal อีก สองหมื่นอ่ะ มึงคิดดูแล้วกันครับ อือหือ ไอ้นี่แบบเน้น heal หลักๆเลยครับ ก็เลย damage น้อยเห็นป่ะ อันนี้คือ heal ทีมครับ เซลิส ตอนที่ผมเล่นเซลิสผมก็เล่นสายนี้ครับ คือ heal หลัก heal แบบหนักมาก แต่ผมเคยเจอคนที่เล่นเซลิสสาย damage อ่ะ โอ้โห มึง มัน kill เยอะที่สุดในทีมครับ kill มากกว่า damage อีก กว่ามากกว่าสาย damage แล้วมันไม่ค่อย heal มัน heal น้อยมาก heal หลักพันนะครับ ไม่ถึงหมื่น เนี่ย ดูดิ ผมเล่นฟิลเลียครับ สุดแค่ไหนอะ ด้วยความแบบอัดอั้นที่มันก่อนหน้านี้ที่แบบว่าแม่งเล่น support แล้วเล่นกากชิบหายเลย กูมีแต่ฝั่ง support กากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยมาจับตัวฟิลเลียแทนเลยครับ มา มาเล่นเองแม่งเลย ดูดิมันจะชนะไหม แล้วก็ชนะนะครับ แต่เกมเนี้ยคือมันเหมือนมัน มันเลยจาก reward มาแล้วอะ คือมันได้อวตารมาแล้วครับ เนี่ย อันนี้คืออวตารที่ ที่เอาล่าสุดนะครับ คือเล่นสองเกม สองเกมติดกันก็คือ team deathmatch สองครั้งครับ ต่อเนื่องก็จะให้อวตาร มันก็จะมีอย่างนี้เรื่อยๆครับ ก่อนหน้านี้มันก็มีแจกอะไรไม่รู้แล้วผมก็พลาดไป ช่วงต้นเดือนเมษายน แต่แบบ คือผมไม่ได้ตามตลอดอ่ะ มันจะต้องเช็คข่าวผ่าน Twitter ครับ Paladins ถึงจะเห็นครับ ซึ่งมันก็แบบบางทีกูก็ขี้เกียจอ่ะ มันไม่ได้เช็คประจำ ไม่ได้เช็คทุกวันนี่หว่า สัปดาห์หนึ่งผมจะเข้าไปดูสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย บางทีมันก็พลาดแหละ แต่มันก็แค่อวตารครับ เข้าใจใช่ป่ะ แม่งไม่ได้สำคัญเหี้ยอะไรทั้งนั้น <laughs> อ่า นี่ผมก็ได้แวะเข้ามาดู Battle Pass ครับ ซีซั่นนี้คือผมเล่นจนเลเวลสามสิบแล้วนะ maximum ไปแล้วนะครับ เนี่ย ผมก็กดเข้ามาให้ดูนะครับ
Sky.
Battle Pass ซีซั่นนี้ แต่ละซีซั่นก็จะมีแค่สี่
Sky.
skin นี่แหละ อ่า สอง skin แต่สี่ มันจะเป็นเรียกว่าอะไรวะ skin ละสองสีอ่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคาน จัสตินโอ อะไรก็แม่งก็ไม่รู้ เขาบอกว่า cross over pass มาครับ เนี่ย ก็คือมาจาก Monster Cat ผมก็ไม่รู้จัก มันก็คงเป็นการ์ตูนเป็นอะไรจากเรื่องของอเมริกาครับ ที่เขาดังในอเมริกา
Sky.
แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ คือคนไทยไม่รู้จักแน่นอนครับ อย่างผมก็ไม่รู้จัก มันมีการ์ตูนนิยมในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ว่าผมว่ามันก็ skin มันก็สวยดีแหละอะ ก็ซื้อนะผมก็เล่นเล่นไปโดยที่ดูก่อนว่า
Sky.
มันจะได้คริสตัลมา พอหรือเปล่านะครับใน Battle Pass อะ
Sky.
ผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถปลดล็อกคริสตัลทุกอันได้หรือเปล่า เพราะว่าบางบางอันถ้าเกิดมันมี challenge แบบ ที่บังคับให้ต้องเล่น rank ห้าครั้ง หรือ win rank ห้าครั้งเงี้ยผมก็จะทิ้งครับคือไม่เอาครับขี้เกียจเล่น rank rank เกมเดียวกูเหี้ยแมตช์ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแม่งไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า นานมากครับโคตรน่าเบื่อเลย
Sky.
ระบบ rank ในเกมเนี้ย มันหาห้องนานครับแถมเวลาเลือกตัวละครมันก็เลือกแบบแบบเกมพวก พวกโมอ่าสไตล์ เขาเรียกอะไรอะ MOBA เขา ผมไม่แน่ใจนะ แบบไอ อาร์ โอ วี อะครับ อาร์ โอ วี หรือ Dota .A อะไรอย่างเงี้ยมันจะ มันจะเลือกได้ทีละ คนใช่ป่ะ คนหนึ่งถึงตาหนึ่งมันเราเลือกตัวละครเสร็จแล้ว มันเลือกซ้ำกันไม่ได้ด้วยนะ
Sky.
แถมต้องเลือกตัวละครที่ต้องแบนด้วย แบนสามตัวอะไรอย่างเงี้ย ห้ามเลือก ฝั่งละสามตัวนะครับ ระบบแม่งเหี้ยมาก <laughs> ยุ่งยากชิบหายครับ แล้วสุดท้ายพอมันเลือกกันเสร็จแล้ว มีบางคนปล่อยให้เวลามันหมดครับ ไม่ยอมเลือกตัวละครสักที เหมือนลังเลเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่เลือก แล้วเกมมันก็ตัดครับ กูก็ต้องมานั่งหาแมตช์ใหม่ อีกห้านาที กว่าจะเข้าไปเลือกตัวละครอีก แม่งล่อไปกี่นาทีก็ไม่รู้ครับ นานมาก ไม่ได้เล่นนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยระบบ rank มึงจะเสียเวลาเหี้ยอะไรนักหนา มันไม่เหมือน Overwatch อะแบบเจอเกมมันเหมือน Quick Play อะ Overwatch เวลาเล่น rank มันเหมือน Quick Play นั่นแหละ หาห้องเจอปุ๊บเข้าไปเลย ตัวละครมึงก็เลือกไปเลย ในเกมนั่นแหละ มันสามารถเปลี่ยนตัวแก้เกมได้ มันก็สะดวกดีครับ อ่ะโอเค พอละไม่มีอะไรละ ทำคลิปยืดเยื้อครับ ก็ครึ่งชั่วโมงพอดีสามเกม <laughs> Team Deathmatch มันสั้นนะครับ มันแค่ไม่กี่นาที
Sky.
โอเค หมดแล้ว Paladins เดี๋ยวผมไปทำคลิป Overwatch ต่อครับ
Sky.